MissionToTheMoonPodcast brought to you by.
Anitech Bring Happiness to Life ผู้นำนวัตกรรมความสุขสู่ชีวิต สวัสดีครับ พบกับรายการ Mission To The Moon Remaster นะครับ ใน อี พี ที่ สิบสี่ สวัสดีครับพี่แท็บ
สวัสดีครับอ้ำ
ครับมาวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคนอีกแล้วพี่แท็บ
อ่า
ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคนและการทำงานนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นธีมของ Mission To The Moon ของเราอยู่แล้ว
อืม
นะครับ หัวข้อหัวข้อในวันนี้ที่เตรียมมา
อันนี้ อันนี้เป็นหนังจริงเป็นชื่อหนังสือ
ครับ
นะครับชื่อหนังสือทำงานกับคนหัวร้อนให้เป็นรับมือกับคนขั้วเย็นให้ได้นะครับผู้เขียนคือคุนิคาสึยามาชิตะนะครับเป็นหนังสือแปลนะซึ่งมีเมืองไทยก็ออกมาหลายปีแล้วแหละนะครับแต่ก็ยังคือเรื่องคนเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยเปลี่ยนเยอะครับหลักการวิธีคิดเนาะก็วันนี้เราก็มาคุยกันในประเด็นนี้นะครับว่าเป็นยังไงอ่ะ
อืม ครับ ครับ อืม ใช่ๆ ใช่ครับ จริงๆแล้วมันมีหลายตัววัดมากมายเลยเนาะ พออัปเดตมาอันนี้เมื่อสามปีที่แล้ว
ใช่
นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยผมไปไล่ดูมาแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจดี
อืม
เราจะบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า stereotype ของคนทำงานมันมากขึ้น ยังไงมันมีตัววัดมากมายมากขึ้น
อืม
แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นเคสของสองขั้วใหญ่ๆครับพี่แท็บ
อืม
ครับ Dry and Wet เป็นยังไงนะครับ
ครับ
ผมผมอาจจะเริ่มที่คำว่า dry ก่อนละกัน
อืม
นะครับเอ่อ dry นะครับ คนทำงานแบบ dry เชื่อว่าการลงมือทำไปก่อนเนี่ย แล้วค่อยไปเรียนรู้เอาข้างหน้าก็ได้
อืม
อันนี้พี่แท็บเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ใช้ได้ในบางสถานการณ์
อืม
ดีจริงๆแล้วโดยหลักการนะปัจจุบันงานมันก็เป็นแบบนั้นค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับก็คือเราอาจจะไม่รู้ทุกขั้นตอน
อืม อืม
นะแต่ว่าเอ่อเชื่อว่าการลงมือทำไปเราก็จะทำให้เราค่อยๆเรียนรู้มากขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
ระหว่างทางนะครับในลักษณะของโปรเจกต์ใหม่ๆที่แบบเรื่องมันใหม่มากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราจะเห็น format นี้ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับจริงๆแล้วคนที่เป็น
อืม
dry เนี่ยผมเอาผมไปหา reference ตัวเทียบมานะครับคนที่เป็น
อืม
dry ส่วนมากเนี่ยมักจะเป็นนักยุทธวิธีครับพี่แท็บ
อืม
นักยุทธวิธีก็คือคนที่ต้องลงไปเป็นผู้เล่นก่อนถึงจะรู้ว่าเกมมันเป็นยังไงคือไปอ่านเกมตรงนั้น
อืม อืม
ณณสถานการณ์ตรงนั้นแล้วคนเหล่านี้เนี่ยจะเป็นคนที่สามารถปรับเปลี่ยนแผนได้ resilience ตามสถานการณ์ต่างๆนะครับ
ใช่ให้นึกถึงกัปตันทีมฟุตบอล
อืม
นะครับอันนี้อันนี้อันนี้ชัดเจนนะ
ครับ
กัปตันทีมฟุตบอลเนี่ยแตกต่างจากผู้เล่นเอ้ยคนดูบนอัฒจันทร์อยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาเราดูฟุตบอลอ่ะเราดูจากมุมที่ดีที่สุด
ครับ อืม
นะฮะก็คือมองจากอัฒจันทร์แล้วก็เห็นผู้เล่นทั้งสองข้างเอ่อหรือบางทีเรามีดูจากกล้องหลายตัวด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นมุมต่างๆมากมายเนี่ยเราก็คนที่ดูบนอัฒจันทร์เนี่ยสามารถจะบอกสามารถจะวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่ทำแบบนั้นไม่ทำแบบนี้เพราะเพราะว่าเห็นภาพจากข้างบนแต่เราลองนึกถึงมุมของคนที่อยู่ในสนามนะ
ครับ อืม ใช่ๆ
กัปตันทีมฟุตบอลเนี่ยเขามองอะไรไม่เห็นเยอะนะครับไม่ได้เห็นเยอะขนาดเนี่ยคนดูอัฒจันทร์แน่ๆเพราะเขามองจากจากเอ่อวิววิวบนพื้นผิวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้อง
ใช่ครับ
ดูว่าสถานการณ์เป็นยังไงแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามที่มันควรจะเป็นณเวลานั้นๆนะครับอืม
อืม ใช่ครับ ซึ่ง ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ย ถ้า ถ้าเรามองในมุมกลับ คือผมคิดว่าเป็นคนที่สามารถแก้ไขสถานการณ์แบบระยะเวลาแบบภายใน สิบ วิข้างหน้า หรือว่าภายใน หนึ่ง นาทีข้างหน้าได้ดีมากนะครับ
อืม
คนพวกนี้เนี่ยแต่เชื่อในการตัดสินใจของตัวเองเป็นอย่างมาก ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่านะครับ ที่จะเป็นผู้นำในรูปแบบของคนที่เป็นนักยุทธวิธีหรือคน
ใช่
dry
อ่า
นะครับ
มันมีมันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งซึ่ง
ครับ
พี่ก็ไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะแต่ว่าเขาเป็นเรื่องเล่าอ่ะซึ่งซึ่งก็ก็ก็เขาจะนึกออกเขาบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยอ่า
ครับ
ต้องต้องเรียนก่อนว่าราชวงศ์อังกฤษเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในองค์กรหรือสถาบันที่มีความ formal มากที่สุด
ครับ
นะของของโลกก็ว่าได้นะครับเอ่อคือมีแบบแผนอะมีระเบียบจารีตนะฮะที่ต้องนับถือปฏิบัติต่างๆก็มีอยู่วันหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยควีนอลิซาเบธที่สองนานแล้วล่ะนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม
ต้องรับแขกเป็นเป็นแขกจากแอฟริกาเป็นเป็นผู้นำประเทศอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ระหว่างที่นั่งกันอยู่ก็เป็นแขกทรงเกียรติก็จะนั่งข้างขวาของควีนอลิซาเบธ
อืม ครับ ครับ
นะฮะ ระหว่างที่นั่งกันอยู่เนี่ยก็ระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
สุภาพสตรีท่านหนึ่งซึ่งก็จะเป็นภรรยาของท่านผู้นำเนี่ย
ครับ
ก็ คือเขาเสิร์ฟอาหารนะที่ต้องใช้มือกิน
อืม
เขาก็เลยเสิร์ฟถ้วยข้างๆที่เป็นชาเอาไว้ล้างมือแล้วมีมะนาวลอยมาด้วยนะฮะ
อืม
สุภาพสตรีท่านนั้นเนี่ยก็ ยกไอเนี่ยขึ้นมาดื่ม
ครับ
นะฮะคือพี่คิดว่าหนึ่งก็คือแน่บางทีเราคือเรามาจากต่างวัฒนธรรมมากๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแล้วนี่มันนานมากแล้วนะมันไม่ใช่ยุคนี้ที่แบบมีอินเทอร์เน็ตมีอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วนั่นคือนั่นคือเขา intention คือเอาไว้ล้างมือ
ครับ
สองก็คือพี่พี่เดาเองว่าถ้วยชามันคงสวยมาก
ครับ
ในในวังอ่ะมันก็เลยดูแบบเหมือนว่าทุกอย่างน่าจะ
เออ <chuckles> เป็น
น่าจะเป็นของกินไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับ <chuckles>
ก็เลยยกขึ้นดื่มซึ่ง คือพวกขุนนงขุนนางอะไรก็ช็อกไม่รู้ทำไงนึกออกไหมฮะสิ่งที่ควีนอลิซาเบธทำซึ่งก็เป็นตำนานมาจนทุกวันนี้ก็คือว่าควีนอลิซาเบธก็ยกถ้วยนั้นขึ้นดื่มด้วย
อืม ๆ โอ้โฮ
แล้วก็ทำให้คนทั้งโต๊ะที่เป็นขุนนงขุนนางนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ต้องยกดื่มขึ้นหมด
ดื่มกันหมด <chuckles> ครับ
ซึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยคือการแก้ปัญหาแบบห้าวิข้างหน้าจริงๆ
อืมอืม
อืมคือคือมันเป็นมันแสดงให้เห็นถึงลักษณะของวิธีคิดของคนจริงๆนะครับนะ
ใช่ครับโอ้โฮ แก้สถานการณ์ได้ดีมาก
คือมันไม่มีทางวางแผนมาได้เรื่องนี้ถูกไหมมันต้องคิดเดี๋ยวนั้นเลยสดๆเลยนะครับอืม
ใช่ครับ อืม โอ้โฮ ผม ผมนึกถึงเคสหนึ่งเลยครับพี่แท็บ
อืม
เคยดูหนังเรื่อง Django ไหมครับ
อ่าเคยดู
Django ของ Quentin Tarantino มันจะมีฉากหนึ่งครับที่
ใช่
Leonardo เนี่ยเข้าไปแสดงกับนักแสดงผิวสีนะครับ แล้วก็
อืม
เป็นเหมือนกำลังจับตัวประกันอยู่ แล้วเขาอินกับบทมากๆเลยครับ ก็มีการพูดคุยกัน แล้วพักหนึ่งเขาก็ทุบโต๊ะ ซึ่งเขาอ่ะพลาดครับพี่แท็บ ทุบไปโดนแก้วน้ำ
อืม
แล้วเลือดแบบเลือดนองเต็มมือเลยครับ แต่ว่า Leonardo show must go on ครับ ก็คือเอามือเนี่ยที่มีเลือดเนี่ยมาปาดหน้าของนักแสดงอีกคนหนึ่ง ซึ่งมันกลายเป็นฉากที่เป็นตำนานมาก แล้วก็เป็นการแก้ไขแก้ไขสถานการณ์ที่ดีมากเลยนะครับพี่แท็บ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้แหละ
อืม
dry แน่นอน
อืมอันนี้คือหมายถึงในตอนถ่ายทำใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับ
อ่าโอเคโอเคโอเค
อืมอืม โอเค
นะครับอ่ะลักษณะพูดตรงๆไม่ค่อยให้ความสนใจความรู้สึกคนเลยเลยเน้นการให้ feedback นะครับ
อืม
อืมอันนี้เป็นยังไงฮะ
ใช่ จริงๆแล้วเอ่อคนที่กล้าจะพูดตรงๆเนี่ยมีไม่มากนะพี่แท็บเอ่อมีแต่ว่าคนที่มีพลังแบบนั้นแล้วก็สามารถพูดแล้ว
อืม
มีข้อสรุปให้ได้เนี่ย
อืม
ผมว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่าสำหรับอีกคนหนึ่งแน่นอนนะครับการ
อืม
feedback อะไรกันเนี่ยมีมีผลที่จะทำให้คนอีกคนหนึ่งพัฒนาได้อยู่เสมอนะครับ
ครับ
ซึ่งคนที่เป็น dry เนี่ยบางทีบางทีการที่เป็น dry กับ wet เนี่ยมันจะเป็นขั้วตรงข้ามกันคนที่เป็น wet อาจจะไม่ค่อยชอบ
อืม
ชอบความ compromise มากกว่านะครับอืมแล้วยิ่งยิ่งถ้าไปสุดโต่งในทาง dry มากๆเป็นคนนักยุทธวิธีมากๆเนี่ยคนที่เป็น wet อาจจะทำงานด้วยยากซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเราอาจจะต้อง concern ผมถึงย้อนกลับไปถึงเรื่องปัญหาของเรื่องคน
อืม
คนที่มีขั้วตรงข้ามกันขนาดนี้ ต้องคุยกันดีๆ
อืม
นะครับต้องวางแผนจัดการกันดีๆอาจจะต้องอยู่กันคนละ position เลยก็ได้เพื่อที่จะให้งานมันเดินต่อนะครับอืม
อืม และอาจจะต้องไม่ก้าวก่ายพื้นที่ซึ่งกันและกันในระดับหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้องเลยครับ
อืมนะครับ เอาอีกข้อหนึ่งของลักษณะของคนที่เป็น dry ก็คือว่าชอบเรียนรู้เรื่องใหม่ๆแต่ก็เบื่อเร็วไม่อยากลงรายละเอียดตรงนี้นึกภาพออกเลยนะฮะ
<laughs> ครับผม
มีมีมีพี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันคือพี่ก็อยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่เราสนใจจริงๆเราก็จะเปลี่ยนต่อไปเรื่องอื่นนะฮะ
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งบางคนก็อาจจะดูว่าเอ๊ะมันเป็นคนเป็นคนจับจดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถมองได้เหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ อืมอืม
อีกข้อนึงก็คือเชื่อในการตัดสินใจของตัวเองและตัดสินใจด้วยเหตุผล
ใช่ครับอืม
นะครับเป็นยังไงฮะ
ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมั่นใจแหละมั่นใจในตัวเองแล้วก็
อืม อืม
ตัดสินใจอะไรต่างๆด้วยเหตุผลตัวเองมาก่อนคือบางทีเนี่ย first impression หรือว่าความคิดแรกความคิดแรกของคนคนนั้นเนี่ยเขาจะเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเสมอและจะลงมือทำเลยไปก่อนเรือออกไปก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปแก้แก้กันข้างหน้าแก้สถานการณ์ข้างหน้าอะไรเงี้ยครับอืมซึ่งก็อย่างที่ผมบอกเวทอาจจะไม่ชอบ
อืม อืม อืมอืม
<laughs> เพราะว่าต้องวางแผนก่อนอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวพอเราฟังคนลักษณะเวทปุ๊บเนี่ยเราจะเข้าใจเลยว่ามันเป็นขั้วตรงข้ามจริงๆแล้วเวลาคุยกันบางทีก็จะทะเลาะกันนะฮะ
ใช่ใช่ครับ ครับอืม
อีกอันนึงก็คือคนลักษณะ dry เน้นการทำงานที่เร็วลงมือทำมากกว่าวางแผนจริงๆนี่คือย้อนกลับไปข้อแรกๆแหละก็คือ
อืม
เออไม่ต้องเสียเวลาวางแผนอะไรมากหรอกเพราะมันก็วางได้ไม่เยอะนะฮะเอาลุยก่อนเลยนะครับ
ใช่ ลุยก่อนอืม
เออซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะพอนึกออกเลยว่า ใน องค์กรในช่วงองค์กรขนาดใหญ่ที่มี position ครบถ้วนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจะมีคนที่เป็นหน้าที่ลักษณะเนี้ยก็คือทำทำทำไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ
กับกลุ่มคนที่เป็นลักษณะที่เขาต้องต้องมี control อ่ะคือเขาต้องควบคุมอ่ะ
อืม ครับ
เขาก็จะรู้สึกว่าทำไมถึงไม่มีการวางแผนเลยทำไมถึงบอกไม่ได้ว่าเดือนหน้าหรืออีกห้าเดือนจะขายของเท่าไหร่อะไรแบบนี้มันก็จะมันก็จะทำให้เกิดนี่แหละเรื่องเข้าใจผิดกันได้เยอะ
ใช่ ใช่ครับซึ่งซึ่งมันสร้างมาจากแบบการเลี้ยงดูด้วยนะผมว่าแล้วก็เติบโตมาในองค์กรแบบไหนเนี่ยมันสามารถทำให้คุณกลายเป็นคนแบบ
นะครับ อืม
dry หรือ
ใช่
wet ได้เลยนะครับ
หรือแม้แต่ position เองก็เกี่ยวเหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่ดูเรื่องของ finance ซึ่งมันเป็น solid number มากๆเนี่ย
อืม
เอ่อถ้า dry มากพี่ว่าไม่ไหวเหมือนกันไม่ไหวเหมือนกันคือมันก็ต้องมีการวางแผนระดับหนึ่งเพราะมันมันต้องมันต้องเผื่ออะไรเยอะมากอะนะฮะ
ไม่ไหวใช่ครับ ใช่ครับ forecast ในระยะไกลๆได้แบบดีมากกว่านะครับอืม
ใช่ใช่ นะครับ อ่ะซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นคนแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราเราเล่าปุ๊บเนี่ยเชื่อว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็คงจะพอนึกหน้าของเพื่อนสักคนหนึ่งออก
ๆครับ
หรือว่า
ใช่
บางทีอาจจะนึกเป็นหน้าตัวเองก็ได้เนี่ยนะ
ๆครับ
ก็จะรู้สึกว่า เออ มันก็มีมุมที่ไม่ดีเหมือนกันนะฮะที่คนจะมองได้ว่าเอ้ยมันไม่ดี
อืมๆ
เช่น
ครับ
ทำไมถึงไม่มีแผนเลยเลยอะนะฮะอ่า
อาอืม
เอาเอาอย่างนี้หนึ่งในหนึ่งในอ่าคอมเมนต์อันหนึ่งนะพี่ที่พี่เคยได้สมัยก่อนนี่คือว่าเหมือนเราบางทีเราดูดูมีแผนน้อยเกินไปสำหรับหมายถึงคอมเมนต์สำหรับตัวพี่ส่วนตัวนะ
ครับ อืม อือ
ซึ่งก็เออพอนึกออกเหมือนกันว่าสำหรับคนที่เขาต้องการแผนการเยอะๆเขาอาจจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ก็ได้นี่นะครับหรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นถึงขนาดว่าถ้าเป็นสุดโต่งนิดนึงก็คืออาจจะแบบเฮ้ยเป็นคนที่แบบดูไม่คิดหน้าคิดหลังเลยคือทำอะไรแบบบุ่มบามมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะครับเป็นข้อควรระวังทั้งระวังจริงๆก็คือมันอาจจะทำให้เอ่อสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเละได้หรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราต้องระวังความรู้สึกของคนอื่นนะฮะที่จะมองแบบนี้
ใช่ครับ อืม ใช่ครับโอ้โฮอันนี้อันนี้สำคัญมากครับ
อืม
เรื่องความรู้สึกเนี่ยเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนเร็วบางคนไม่ไม่ได้คิดว่าจะจะเปลี่ยนเร็วขนาดนั้นแบบบางทีปรับตามไม่ได้มันอาจจะผิดใจกันได้
ใช่ใช่ อืม
นะครับดอกดอกจันให้กับคนที่เป็น dry อีกนิดหนึ่ง
อืม
นะครับผมรู้สึกว่าเอ่อถ้านอกจากเรื่องของ mentality ที่คุณมีแล้วเรื่องของความเป็นผู้นำแล้วเนี่ยความสิ่งที่สิ่งที่ต้องระวังอย่างมากหรือว่าหรือว่าอาจจะเป็นข้อเสียก็คือการพูดการพูดแบบที่เอ่อเป็น major change อืมบางทีเนี่ยเราเราคิดนู่นนี่นั่นมารอบคอบแล้วแล้วก็มีการวางแผนของทีมแบบอย่างมากมายแต่ว่าพอเรามาโป้งเดียวทุกอย่างเปลี่ยนเกมเปลี่ยนอันนี้ mood เสียหมดเลยนะครับอืมอันนี้เป็นดอกจันไว้นิดหนึ่งนะครับ
อืม ต้องระวังต้องระวังคือมันก็ต้องดูสถานการณ์ควบคู่กันไปด้วยว่าตอนนั้นมันมีความจำเป็นขนาดไหนที่ต้องทำแบบนั้น
ใช่ อืม ใช่ครับ
นะครับ
เรามาถึงกรณีของเวท
อืม
เวทบ้างอันนี้เนี่ยผมเรียกว่านักยุทธการละกัน
ครับ อืม
นะครับหรือว่านักวางแผนมีความรัดกุมรอบคอบมีความเอ่อนึกถึงระยะไกลๆมากๆนะครับ
อืม
หรือว่าบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นคนที่เป็นเหมือนผู้บริหารที่ที่จะคาดการณ์ว่าเดี๋ยวเราจะ raise fund ในตรงนู้นตรงนี้นะครับหรือว่ามีการวาง roadmap เป็นห้าปีสิบปีสามารถทำได้ซึ่งคนพวกนี้เนี่ยจะทำได้ดีนะครับนึกถึงภาพอนาคต
อืม
เห็นเห็นมุมมองที่กว้างแล้วก็มีการวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบอยู่เสมอนะครับอืม
อืม คนคนเหล่านี้จะจะต้องการหลักฐานข้อมูลตัวเลขตางๆนานาเพื่อ
อื่ม
support การวางแผนด้วย
ครับ อืม
นะฮะซึ่งสมมติคนที่มี background เป็น
ครับ
เคยทำบริษัท consultant มาก่อนเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้เยอะที่พี่เจอก็คือทุกอย่างเนี่ยจะต้องถูก
ครับ
lay ออกมาเป็นแผนชัดๆให้ได้นะครับ
อืมอือๆๆอืม
หนึ่งสองสามสี่มี ชัดเจนมีตัววัดว่าเออตรงนี้ถึงแล้วนะถ้าไม่ถึงจะทำยังไงต่ออะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีนะคือมันก็ต้องมีคนแบบนี้อยู่ในองค์กร
อืม
เหมือนกันนะครับแล้วก็เอ่อเมื่อแผนออกมาดีแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็พยายามจะรักษาแผนนั้นไว้ด้วยนะก็คือรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งที่ผิดจากแผนไปเนี่ยมาจะส่งผลให้เกิดข้อเสียได้นะครับซึ่งตรงนี้เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียในเวลาเดียวกันเนาะ
ถูกต้อง อืม อืม ครับ
คือถ้าเกิดว่า situation มันมันเป็นแบบปกติ
อืม
นะก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี
ใช่
ถ้า situation มันพลิกมากๆอย่างเช่นช่วงโควิดเนี่ยนะ
อา หรือเป็น War time อะไรงี้ครับ
อ่าแล้วเราไม่ยอมจะโยนแผนเดิมทิ้งเนี่ยอันนี้อันตรายละ
ถูกต้อง
นะฮะอันนี้จะเริ่มอันตรายละการที่จะโยนแผนทั้งหมดที่วางแผนมานานๆทิ้งเนี่ยมันใช้พลังเยอะเหมือนกันนะ
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็เชื่อว่าใน conversation ของบริษัทต่างๆเนี่ยมีการถกเถียงกันเรื่องนี้เยอะ
อืม
จริงๆช่วงโควิดที่ผ่านมาพี่กับหลายคนที่เป็นผู้บริหารเนี่ยก็ถกเถียงกันในประเด็นนี้เยอะเหมือนกันนะฮะว่า
โอ้ ครับ อืม
เราจะเอาไงดีเพราะเพราะบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ยังน่าจะยังค่อยๆ follow up ตามแผนไปได้
ครับ
นะแต่ว่าพี่ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เพราะว่า situation มันกลับตาลปัตรมากๆนะฮะอันนี้ก็จริงๆต้องบอกว่าในเมื่อคืนนะคุณคุณท็อปจิรายุก็พูดเมื่อคืนเราเล่น
อืม ครับ
Clubhouse กันแล้วก็จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นมาจากหนังสือเรื่อง Hard Things About Hard Things ด้วยเนี่ยนะครับก็จะบอกว่ามันจะมี
อืมครับ
War Time ซี อี โอ กับ Peace Time ซี อีโอใช่ไหม
อาผมเข้าไปนั่งฟังอยู่
เออซึ่งซึ่งซึ่งลักษณะจะไม่เหมือนกันเลยนะฮะ
ครับ
War Time ซี อี โอ เนี่ยต้องมีการคือต้องต้องอาจารย์มากๆแล้วก็ต้องรวบอำนาจอันนี้อันนี้สำคัญคือต้องจะจะจะไม่
อืม
delegate งานออกไปการตัดสินใจไปเยอะ
ครับอืม
เออต้องต้องต้องมารวบอำนาจไปที่ตัวเองเพราะนี่การออกสงครามคนมันจะแตกแถวยากไม่ได้เออ
ซึ่งมัน มันอาจจะตีต่างไปว่าเป็นคนลักษณะ dry ก็เป็นได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
War Time ซี อี โอ เนี่ยจะเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้าง dry นิดนึง
อืมครับ
ก็คือต้องปรับแผนไปตลอดส่วน Peace Time ซี อี โอ เนี่ยจะวางแผนง่ายกว่า
ครับผม
นะเพราะมันเป็นเวลาที่อยู่ในช่วงของการเติบโตอยู่ในช่วงที่บริษัทไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรเยอะมากนะฮะ
อืม
แผนมันก็มีโอกาสจะสำเร็จมากกว่าอยู่แล้วนะครับ
ครับอืม
อีกการหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเอ่อคนที่เป็นเวทเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่ชอบมักจะพยายาม avoid conflict ถ้าเป็นไปได้
อาอืมๆอันเนี้ยชัดเจนมากนะครับ
อ่าไม่ชอบการสถานการณ์การเผชิญหน้า
ก็คือ
อ่า
ก็คือพูดง่ายๆ คือเป็นคนขี้เกรงใจ ขี้เกรงใจคนรอบด้าน
ใช่
แล้วก็การ feedback อะที่เกิดขึ้นกับคนที่เป็น wet เนี่ยอาจจะเป็น feedback ที่ไม่ได้ตรง แต่การดันเปลี่ยนไปเป็นคำชมแทน บางทีมัน
เออ
mislead แต่ แต่ว่ามันมีเหตุผลนะครับพี่แท็บว่าทำไมเขาถึงแบบว่าขี้เกรงใจ เพราะว่าแผนเขามาใหญ่มาก
อืม
สมมุติถ้า ถ้าเกิดเขาก็จะคิดหน้าคิดหลังอยู่เสมอว่า เออ ถ้า ถ้าเกิดพูดอย่างนี้ไป อาจจะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset คิดไปถึงว่าแบบแผนของเขาที่เขาถืออยู่ในมืออาจจะเปลี่ยนเลยก็เป็นได้
อืม
นะครับ อืม ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงขี้เกรงใจนะครับ
อ่าเพราะว่าการพูดออกไปอาจจะทำให้คนที่อยู่ในแผนนั้นไม่อยากทำเลิกทำไปเลยก็ได้
อืม ถูกต้องถูกต้องครับอืมอืม
นะครับ เอ่อ
เก็บข้อมูล
เก็บข้อมูลอ่าเก็บข้อมูลอันนี้ชัดเจนเพราะว่าคนที่เป็น
อืม
wet เนี่ยจะเป็นลักษณะของ data oriented อยู่ละคือตัดสินใจใน
ใช่ครับ
based on ข้อมูลเยอะๆนะครับยิ่งข้อมูลเยอะยิ่งดีนะครับซึ่งอันนี้ก็อีกอ่ะก็เป็นทั้งข้อดีแล้วก็บางทีก็เป็นข้อเสียได้เหมือนกัน
อืม ใช่ครับ บางทีมันก็อาจจะช้าไปนิดหนึ่งนะครับอืม
ใช่คือคือมันจะมีมันจะมีคำพูดที่บอกว่าเราต้องการข้อมูลแค่ไหนอ่าคือร้อยเปอร์เซ็นต์นี้มันไม่มีทางได้อยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่ว่าจุดที่คุณจะตัดสินใจว่าเอ้ยแค่นี้พอแล้วเนี่ยอันเนี้ยสำคัญมาก
สำคัญอืม
สำคัญมากเพราะมันหมายถึงเอ่อ
ๆ เหมือน
speed to market speed to market เนี่ยเร็วเกินไปก็ไม่ดีช้าเกินไปก็ไม่ดี timing สำคัญที่สุด
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จึงเป็น art มากๆนะครับ
อืม ๆ
ซึ่งการการอันนี้คือสาเหตุว่าทำไมคน wet กับคน dry เวลาทำงานด้วยกันเนี่ยบางทีต้องพยายามดึงจุดแข็งของอีกฝั่งหนึ่งมาแล้วต้องฟังด้วย
ถูกต้อง
อืม
จริงๆผมว่ามันถ้ามันหาจุดร่วมได้ ทีมนั้นจะเป็นทีมที่ดีมาก
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
นะครับเพราะว่ามีทั้งคนที่ละเอียด และมีทั้งคนที่ลงมือทำได้ดี
อืม
นะครับ ช่วยกันเหมือนถ้าถ้าพูดในแบบตำราจีนอ่ะคือมีทั้งบูและบุญอยู่ร่วมกันนะครับอืม
ถูกต้องถูกต้อง อย่างนั้นเลยแหละครับอย่างนั้นเลยในในในทีมก็ก็เหมือนอย่างนั้นอืม
ใช่ครับ ใช่
ในในกองทัพก็ต้องเป็นแบบนั้นเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ อ่ะ
เอ่อใช้เวลามากหน่อยในการตัดสินใจอันนี้เป็นลักษณะร่วมของของคนที่เป็นลักษณะ wet แล้วก็เป็นจริงๆต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วจะมีความ introvert ที่ที่เจอนะอาจจะไม่ทั้ง
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็จะมีความ introvert ด้วยซึ่งเป็นลักษณะร่วมนะครับคนที่เป็น introvert เนี่ย
อืม
เอ่อต้องการเวลาในการคิด
อืม ใช่
เขาจะไม่สามารถแบบตอบโต้กันในที่ประชุมแบบโดยที่ที่คิดเดี๋ยวนั้นตอบแบบนั้นได้เลยเขาต้องเอาเวลามาตกผลึกนิดนึงซึ่งบางทีเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าพอได้ใช้เวลาปุ๊บเนี่ยมันเริ่มเห็นภาพที่กว้างขึ้นของของของแผนงานนั้นๆนะครับ
อืม ต้องครับ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างได้เลยก็ถ้าเป็นผู้นำ ผู้นำที่แบบมีชื่ออะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็บารักโอบามา
อืม
ผมว่าเป็นคนที่คิดก่อนพูดนะครับบางทีบารักเนี่ยก็ก็จะทิ้งเวลาช่วงหนึ่งในการฟังคนที่พูดมาหาเขา
ใช่
แล้วก็คิดก่อนตอบ
อืม
ซึ่งเขาอะก็เคยเหมือนมันจะมีเคสหนึ่งผมจำได้ไม่ละเอียดนะครับ แต่ว่าเป็นเหมือนกับว่าเขาพูดคุยกับคนอีกคนหนึ่ง แล้วแล้วบารักอะก็หยุดคิดไปนานมาก แล้วเขาก็ขอโทษว่าแบบที่เขาอะพูดช้าอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเขาอะคิดอยู่
อืม
ซึ่งอีกคนหนึ่งอะเข้าใจว่าเขาอะเอ่อคิดก่อนพูด ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแล้ว
อืม
นะครับ อืม
ถูกต้องเอ่ออันเนี้ยคนที่เป็นฝั่ง dry ควรจะฝึกนิดหนึ่งคือประมวลผลข้อมูลนิดหนึ่งทำอะไรช้าลงหน่อยเนี่ยนะฮะแล้วจะจะดีขึ้นเพราะคำพูดเนี่ยเหมือนที่ผู้ใหญ่ชอบสอนอะ
ใช่ อืมอืม ครับ
ก่อนพูดมันเป็นมันเราเป็นนายมันเสมอนะฮะพอพูดปุ๊บมันเป็นนายเราทันทีเพราะฉะนั้นก่อนจะให้ใครเป็นเป็นนายก็ควรจะต้องคิดนิดหนึ่งนะฮะ
อืม คิดก่อนพูด ใช่ครับ
เมื่อดูลักษณะของคนแบบเวทจะเห็นว่าเน้นการลงรายละเอียดนะครับคิดแผนที่สามารถตอบได้รอบด้านกว่าจะใช้เวลานานนิดนึงในการลงมือทำนะครับ
อืมอืมก็นานนะ
ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นในองค์กรก็จะมีคนที่ควรจะต้องอยู่ในแบบนี้เนี่ยอ่ะอย่างเช่นคนที่คุมเงินเนี่ยชัดเจนเนาะ
ชัดเจน
คนที่คุมเงินเนี่ยควรจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดคนที่คุมเงินเป็นแบบ dry เนี่ยค่อนข้างอันตรายนะอืมอันตรายนะครับ
อันตรายมาก นะครับ เอ่อ
อันตราย
มีอีกจุดหนึ่งที่ที่คน wet ไม่รู้ว่าเป็น pain point หรือเปล่านะครับ ก็คือจะมักจะดูลังเล
อืม
แล้วก็ตัดสินใจช้าอย่างที่บอกแหละ
อ่า
เพราะว่าเขาคิดเยอะนะครับ แล้วก็ เอ่อทำทำแผนอันนี้อันนี้สำคัญมากเขาว่าวางแผนแล้วก็เขาจะเลือกแผนเลือก position ในการในแผนนั้นให้กับคนที่ไว้ใจอย่างเดียว
อืม
เอออันนี้เนี่ยเป็นจุดที่ผมว่าเป็นจุดอันตรายของคน wet เลย
อืม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนสมมติมีคนสิบคนเนี่ยไว้ใจแค่สามคนเลือกจัดการให้คนสามคนทำงานแต่คนที่เหลือทำอะไรอันนี้อันนี้ควรจะพิจารณาดีๆนะครับว่าบางทีเราอาจจะต้องปรับไปในขาของความเป็น
อืม ใช่
dry บ้าง
อืม
นะครับปล่อยให้มันมี เหมือนการลงทุนน่ะปล่อยให้มันมีความเสี่ยงบ้างแต่ว่าบางทีอ่ะมันอาจจะได้ผลตอบแทนกลับมาที่ดีขึ้น
อืม ใช่นะครับ
นะครับ อืม
ในหนังสือนี้ก็เขียนไว้ด้วยบอกว่าเออจริงๆเนี่ย ทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันนะ
เอออันนี้สำคัญ
เป้าหมายขององค์กรเนี่ยเหมือนกันแต่ว่าบางทีการกระทำที่แสดงออกมามันแตกต่างกัน
แตกต่างกันใช่ครับ
อืมพอมันแตกต่างกันปุ๊บ คนก็จะรู้สึกแบบอึดอัด
อืม
ในในการทำงานเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจว่ามันมีคนหลายลักษณะอยู่ในองค์กรนี่เป็นเพียงตัวอย่างของคู่ตรงข้ามที่ค่อนข้างชัดเจนจริงๆมันมีหลายคู่เลยนะ
ใช่ครับ
อันเนี้ยเป็นแต่แต่คู่นี้เห็นบ่อยสุดนะครับก็เลยยกมาวันนี้เราก็ควรจะต้องเข้าใจว่าโอเคเราก็ ถนัดเรื่องอะไร
อืม
จุดแข็งของเราคืออะไรในขณะเดียวกันเนี่ยจุดอ่อนของเราคืออะไรบางครั้งเนี่ยเวลาทำโปรเจกต์ด้วยกันทำงานด้วยกันโดยเฉพาะงานที่เป็นขนาดใหญ่เนี่ยควรจะต้อง
ครับ อืม
ให้พื้นที่กับคนที่เขาถนัดเรื่องนั้น
ครับ
ในการทำแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องที่ถนัดเราก็ทำเราก็ต้องคุยให้รู้เรื่องด้วยว่าเพราะ
อืม
ทำไม part นี้เราถึงเป็นคนควรดู
ใช่ครับ
ทำไมอีก part หนึ่งเขาถึงเป็นคนควรดู
อืม
เพราะว่าเอ่อนี่แหละมันเป็นลักษณะของคน
ถูกต้องถูกต้องครับ
นะฮะ เอ่อสิ่งที่อันตรายมากก็คือมีคนใดคนหนึ่งใน ที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยแล้วใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวรวบ
อืม
อำนาจหรือว่ารวบการตัดสินใจมาอยู่ที่ตัวเองทั้งหมด
อันตราย
เพราะว่าเราจะมองไม่เห็นนะว่าอีกข้างหนึ่งเขาทำไมเขาถึงข้อดีของเขาคืออะไรเพราะเราจะคิดว่าเรามีข้อดีเยอะกว่าอันนี้จะเกิดขึ้นกับคน dry มากกว่า wet ดูจากลักษณะแล้วนะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้มันมันเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ด้วยนะ
ถูกต้องถูกต้องครับ
อ่านะฮะเออ
อันนี้อันเนี้ยเสริมไว้เลยนะครับคือบางคนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฟังมาจบแล้วรู้สึกว่าเอ้ยบางจังหวะเราก็เป็น dry บางจังหวะเราก็เป็น wet ซึ่งมันไม่แปลกครับเพราะว่ามันอยู่ที่
อืม
situation ของคุณว่าคุณอยู่ใน
อืม
position ไหนกำลังทำอะไรอยู่บางทีการปรับเปลี่ยนที่ดีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นผมว่า
อืม
เป็นกลางๆก็ดีนะครับสำหรับเคสนี้เป็นทั้ง dry และ wet ถ้าเป็นได้ก็คือจะทำให้ พึงพอใจในทุกฝ่าย
อืม
นะครับ
ขึ้นอยู่กับ situation
ถูกต้องครับอันนี้
นะครับอ่ะ
โอเคสำหรับ อี พี สิบสี่ นี้นะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับยังไงติดตามฟังในตอนต่อๆไปของ
ครับ
Remaster นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
MissionToTheMoonPodcast Presented by
Anitech Bring Happiness to Life ผู้นำนวัตกรรมความสุขสู่ชีวิต